สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งชมนะคะ spoil ไปเมื่อวานแล้วนะคะ ว่าจะมีท่าทางฟรีมาใหม่นะคะ เป็นของ map SpongeBob นั่นเอง บอกเลยว่าตอนนี้เขามาแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่แป้งชมจะพาน้องๆไปดูข่าวว่าต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งท่าทางนะคะ มันจะเต้นแบบนี้ และข่าวดีก็คือท่าทาง emote อันนี้นะคะ ไม่จำกัดจำนวนค่ะ แต่หากอีเวนต์ SpongeBob มันหมดเมื่อไหร่ก็อาจจะรับไม่ได้แล้วนะคะ แน่นอนว่าก็ต้องรีบทำตั้งแต่วันนี้เลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ บอกเลยว่าน้องๆคนไหนนะที่เคยเข้าไปเล่นหรือเคยไปฟาร์มแล้วจากของชิ้นอื่นๆนะบอกเลยว่าสบายมากๆ และจะเร็วกว่าคนที่ไม่เคยฟาร์มด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าต้องทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะ หากน้องๆไม่เคยฟาร์มพี่แป้งแนะนำว่าให้น้องลองฟาร์มไปสักประมาณ สี่ห้า area ก่อน แล้วให้น้องๆเข้าประตูนี้มานะคะ จากนั้นให้น้องทำการตีกล่องพวกนี้ไปตามหาวัตถุดิบนะคะ
เพื่อ
ให้เราไปทำเบอร์เกอร์ทั้งหมด ห้าสิบ อันนั่นเอง และอย่างที่พี่แป้งชมบอกว่าให้น้องๆเนี่ยไปฟาร์มก่อนเพราะหากใครเนี่ยที่ไม่ได้มีตัวดีๆหรือตัวเยอะๆนะคะน้องๆมันจะฟาร์มช้ากว่าคนที่เคยฟาร์มหรือมีตัวดีๆนั่นเอง แนะนำว่าในระหว่างฟาร์มครั้งแรกก่อนที่จะไปทำเบอร์เกอร์เนี่ยให้น้องเก็บขนมปังให้ได้สัก ห้าสิบ อันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสร้างแฮมเบอร์เกอร์ยังไง ไปที่ด้านซ้ายมือนะคะ จะมีรูปแผนที่น้องๆกด teleport อันแรกนะคะ เราจะไปที่โลกแรกกันที่เราเกิดมาตอนแรกนะคะ จากนั้นให้น้องเดินตามพี่แป้งมา มันจะมีนะคะร้านที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้ ถ้าน้องๆมีวัตถุดิบพอนะคะที่จะสร้างแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย มันจะไม่มีเลขศูนย์เลยนะคะ ให้น้องกดคำว่า cook ปุ่มสีเขียวได้เลย ก็จะดูว่าเราสร้างแฮมเบอร์เกอร์ได้เท่าไหร่ อย่างพี่แป้งตอนนี้ขึ้นเลขสองใช่ไหมคะ ก็สามารถสร้างได้สองแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองนะคะน้องๆ เราก็ต้องดูว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยพอไหม หากไม่พอเราก็ต้องไปฟาร์มเพิ่มนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวพี่นะคะ พี่เล่นมาหนึ่งชั่วโมงนะคะน้องๆ พี่ได้แฮมเบอร์เกอร์แค่เก้าอันเองนะคะ นี่พูดความจริง ซึ่งแต่ต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ ในการที่น้องๆเนี่ยจะได้แฮมเบอร์เกอร์ทั้งหมด ห้าสิบ อัน เมื่อน้องฟาร์มถึง ห้าสิบ อันแล้วมันจะขึ้นเหรียญตาด้านขวามือให้น้องๆนะคะ แล้วก็ได้ของฟรีเข้าตัวไปเลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่เคยฟาร์มพี่แป้งแนะนำว่าให้ตีลงตีเหรียญไปก่อนนะคะ แล้วก็มาซื้อไข่ตรงโลกแรกตรงนี้นะคะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีสัตว์เยอะๆหรือสัตว์แรงๆนะคะน้องๆ มันจะได้ตีกล่องได้เร็วขึ้น ใครที่อยากได้นะคะพี่แป้งแนะนำว่าให้รีบทำตั้งแต่ตอนนี้ เพราะพี่ไม่รู้ว่าอีเวนต์เนี่ยมันจะหมดเขตเมื่อไหร่ พี่แป้งเดาว่ามีเวลาหนึ่งอาทิตย์นะคะ คือเจ็ดวันจนกว่าอีเวนต์จะหมดรีบทำเลยนะคะ